สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปOpen House ที่มอกรุงเทพกันนะคะ
ตอนนี้ 10 โมงเที่ยง
เราก็มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้อะไรจากที่ Open House มอกรุงเทพบ้างนะคะ นี่คือระหว่างทางนะคะ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่มอกรุงเทพแล้
ตอนนี้เราอยู่คณะนิเทศค่ะ
ว อาจจะเสียงดังนิดนึงค่ะ เพราะว่ามีคอนเสิร์ตข้างหลังนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันนะคะ ตอนนี้นะคะมีสมาชิก สุพิยาทองพูนค่ะและ
สุภาธิดาพันพงศ์สิริกุลค่ะ
ค่ะและ
พาธิดาสมพันธ์ค่ะ
เบี้ย พูดชื่อ
กจพรแดงสีค่ะ
เราจะพาไปทัวร์เลยค่ะ ไปกันเลย
ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังมาซื้อชานมไข่มุกกินนะคะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
ขอเพื่อนเราอ้วนค่ะ
โอเคเดี๋ยว
มาดูกันนะคะว่าเราจะได้กินกี่โมงนะคะ
รอคิวก่อน ตอนนี้เวลาเที่ยง 25นะคะ รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราได้กินแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะชานมไข่มุก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 34ก่อนจะได้มา ร้อนมาก
คนเยอะมากทุกคน แบบ
น้องเหงื่อเต็มเลย
ประชากรแสนล้านคนมาอยู่ที่นี่อ่ะ นะคะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ตึก BUI นะคะ เราไปอันนี้สหายนะคะพี่
International Tourism and Hospitality Management
ค่ะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ
การท่องเที่ยว
อะไร การท่องเที่ยวนะคะ ทุกคน แล้วก็เดินมาเจอตรงนี้พอดีนะคะ พี่เขาก็แนะนำว่า
เป็นการท่องเที่ยวการโรงแรมในแต่ว่าเป็นหลักสูตรนานาชาติค่ะก็จะแบบว่าได้เรียนการท่องเที่ยวหรือว่าการโรงแรมได้แบบครบวงจรก็จะมีหลายอาชีพอย่างเช่นไกด์หรือว่าทำทัวร์เอเจนซี่หรือว่าเป็น front office ของแบบของโรงแรมค่ะแล้วก็มี อีเวนต์ใช่แล้วก็ airline ใช่
แอร์โฮสเตสนะคะ
แอร์โฮสเตสฟังไว้นะคะ อยากเป็นฟ้ารักพ่อให้มาอีเวนต์นี้นะคะ
แล้วเจอกัน บนเครื่องบิน
เดี๋ยวเจอกันบนเครื่องบิน
อดทนจนกว่าจะแล
ที่เขาบอกว่ามีการไปฝึกงานที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ทุกคนใครที่สนใจนะคะ ก็มาที่นี่นะคะมกรุงเทพนะคะ BUI ค่ะ
BUI ครับตึก BUI
BUI นะคะ
BUI
BUI
Bangkok International
ต่อไปนะคะจะไปดู
อาชีพในฝันของเรา
มันเป็นเกี่ยวกับเชฟนะคะเราก็จะไปสานฝันเพื่อนกันแต่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเชฟหรือเปล่าแต่เห็นเขาใส่หมวกทำอาหารไปดูกัน
Culinary Art and Design ค่ะคือเรียนเกี่ยวกับทำอาหารค่ะ นอกจากจะเป็นเชฟก็จะมีเกี่ยวกับการออกแบบอาหารเนาะแล้วก็เรียนเกี่ยวกับการจัดการ ฉะนั้นจบไปก็คือเป็นได้ทั้งเชฟทั้งสไตลิสต์เจ้าของกิจการอาหารธุรกิจเครื่องดื่มนะคะ หรือว่าทำเป็นพวก media เกี่ยวกับ มือได้เป็น columnist reviewer หรือทำ food consultant หรือเป็น food specialist ในพวกบริษัทอาหาร Nestle S&P อะไรได้หมดเลยค่ะ
อืม
ใจเอาโบชัวเกี่ยวกับวิชาที่เรียนไปได้นะคะ
เอาเปล่า
ได้ค่ะ
อันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเราทำความร่วมมือกับ Culinary Art Academy สวิตเซอร์แลนด์อันนี้ก็จะเป็น track พิเศษ ก็คือเวลาหนูเข้ามาเรียนกับ CDI หนูสามารถแจ้งอาจารย์ได้ว่าหนูสนใจ track นี้ ก็จะอาจารย์ก็จะปรับแผนการเรียนให้เรียนที่เนี่ย3 ปี แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ปีหนึ่งหนูก็จะได้ปริญญาของสวิตเซอร์แลนด์เพิ่มอีกใบหนึ่ง
อื
ค่ะหรือว่าถ้าเกิดหนูอยากได้ปริญญาเป็น3ใบแล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งเป็นของ
ม
University of Derby ที่อังกฤษ ก็คือเรียนกับสวิตเซอร์แลนด์ที่เดียว แต่ว่าเรียนเขา2 ปีเรา2 ปี ก็จะได้ปริญญาเพิ่มขึ้นจาก2ใบเป็น3ใบ
อืม
แต่อันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็มาคุยกันทีหลังได้ แล้วก็ที่เป็น normal track อะถ้าหนูอยากจบเร็วจาก 4 ปีเป็น 3 ปีครึ่งก็แจ้งอาจารย์ได้ เราสามารถย้ายวิชาให้เรียนให้มันปรับเร็วขึ้นได้ แล้วก็อันนี้เป็น เรามีเวิร์กช็อปด้วยนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ตึก S จะอยู่ตรงด้านหน้าไม่กี่หนูมาจากข้างหน้าไหม
ได้ค่ะ
เออก็คือหนูนั่งรถแอบตรงเนี้ยแล้ววนไป แล้วพอถึงที่ถัดจากตึก H ไปป้ายหนึ่งนะคะชื่อ A4 มันจะมีแลบครัวอยู่สามอันติดกันหนูลงตรงนั้นได้เลย
อืม
แล้วก็จะมีรอบถัดไปเป็นรอบ บ่ายโมงไม่น่าทันละ มีรอบ2 โมงครึ่งก็ไปถึง2 โมงก็ได้เพราะเขาจะเปิดลงทะเบียนตอน2 โมง พอลงทะเบียนเสร็จก็จะมีเกม มีของรางวัลให้ แล้วเราก็เข้าเวิร์กช็อปต่อ เวิร์กช็อปก็จะมีสองอันเนาะ เป็นอาหารคาวกับอาหารหวานนะคะ แต่ว่าคอนเซ็ปต์ก็คือเราใช้ molecular gastronomy พวกไนโตรเจนเหลวโฟม sphere gelatinize อะไรอย่างเงี้ยให้หนูลองเล่น เพื่อที่จะทดลองทำแล้วก็ถ่ายรูปอาหาร แล้วก็เอาอาหารกลับบ้านได้ด้วยนะคะ
อืมเอากลับบ้านได้ด้วย
อันนี้ไปได้นะคะ ไปลงทะเบียนตอน2 โมง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี้ใช่ไหม
อ่า
เราจะมาอ่านรายละเอียดให้ทุกคนฟังกันนะคะ Culinary Arts Double Award Program นะคะคือ เราจะมาสรุปกันว่าเขาบอกว่าถ้าจะเรียนที่นี่นะคะเขามีแผนการเรียนที่นี่ จริงๆมันต้องเรียน4 ปีใช่ไหมไอเชฟอันเมื่อกี้
อ่า
คือเรียนที่เนี่ย3 ปีแล้วก็จะไปเรียนที่ไหนนะสวิตเหรอ
ต่างประเทศ
สวิตเซอร์แลนด์อีกปีนึงเราก็จะได้ปริญญา2
อืม
ใบปะ
สามป่ะเขาบอกมีสามใบอ่ะ
ไม่อันนี้อันแรก
อ่า
จริงๆมันเรียนได้สองอีกประเทศหนึงก็คืออังกฤษก็คือที่ไทย2 ปีแล้วก็ที่สวิตปีหนึ่งที่อังกฤษปีหนึ่งอันเนี้ยจะได้บินปริญญา3 ใบ
อ่า
ปกติก็เรียนที่ไทยคือ2 ปีแล้วก็อันเนี้ยคือเขาบอกว่าถ้าสมมติเราอยากจบไวขึ้น คือปกติมันเรียน4แล้วอันเนี้ยคือถ้าอยากจบไวขึ้นก็คือเรียน3 ปีครึ่งเราต้องทำเรื่อง
อืม ก็คือต้องยื่นเรื่องว่าเฮ้ยฉันอยากจบไวนะ
แต่มันเป็นค่าใช้จ่ายส่วนต่าง
อืมต้องจ่ายเพิ่มว่างั้น สรุปเลยคือถ้าอยากเรียนที่นี่นะคะ ก็คือต้องมีตังค์นะ <laughs> ก็คือ
เออ
ต้องมีตังค์ในส่วนหนึ่งถึงจะเรียนที่นี่ได้นะคะ ก็คือต้องรวยแหละอ่ะก็ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปหาของรับประทานนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราพูดเรื่องของกินเนี่ยมาประมาณ5รอบแล้ว ยังไม่ได้กินเลยนะคะ
หิวค่ะ
หิวค่ะ เพื่อนหิวแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรให้กินบ้างไปดูกันเลยเพราะกองทัพต้องเดินด้วยพุงค่ะ
ยังไม่หมดเลย ทุกคนคะอันเนี้ยคือเราลงทะเบียนเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเขาให้เราเข้ามาอันเนี้ยคือวิทวานะคะเป็นวิทวาคอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะมีให้เล่นอะไรอย่างงี้ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนสีเป็นอะไรเปลี่ยนชื่อให้เราพิมพ์อะไรไปใช่ปะอ่ะพิมพ์ความในใจละกัน จบ เอาแล้วเสร็จแล้วพิมพ์ไหนต่อ
กด สีนี่ไง
อ่ะเลือกสีก่อนเลือกสีชมพูแล้วกัน
อ่ะส่ง แล้วมันจะขึ้นอันนี้ได้เลย
อ่ะดูนะดูนะ
ซ้ำ
จะขึ้นยังอุ้ยมันขึ้นแล้วนะ
มึงเห็นไหมว่าอยากนี่ไงอยากมีผัวในวิศวะกูเป็นคนเขียนมึง
อยาก
เอาเขียนเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่กูเป็นคนเขียน
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเขียนชื่อเราแล้วกันความฝันเหรอ ความฝันอ่ะมีความอันนี้ละอุ้ยมีอีโมจิด้วยเอาใหม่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 
ของขวัญ
เอาใหม่เอาใหม่
เออไปเลยนะ
ไหนอีโมจิไปไหนละ
นี่ไงอีโมจิอ่ะข้างล่าง
มาแล้วค่ะ ฝันร้ายสีสมาน ชีมาเวอ
ฝันร้ายที่สมานมาเยือนนะคะ
ร์ ป้าถ่ายรูปกันค่ะทุกคน
เราไปถ่าย photo booth กันนะคะ
นะคะเป็นพิธีกรของศิลปกรรมศาสตร์วันนี้นะคะพี่อะตอมค่ะ พี่บางบอลนะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกกับศิลปกรรมศาสตร์ของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ศิลปกรรมนะคะกรุงเทพค่ะ
แล้วเจอกันเกลุกคณะ
คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
แล้วเจอกันเกลุก ตอนนี้นะคะเรากำลังไป ถ่าย photo booth นะคะ คนน่าจะเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเหมือนนักข่าวเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่บอกมือให้วองหนูหน่อยค่ะ โหคนเยอะมากทุกคน
ชิบหาย
คนเยอะเกิน อันนี้นะคะคือประชากรที่กำลังรอถ่าย photo booth เนอะ คนเยอะเวอร์
นี่นะคะทุกคนระหว่างรอเราก็จะมาถามว่าเกี่ยวไอ้วิศวะคอมเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง
ก็อันนี้นะคะจะเป็นตู้ Pixie ค่ะ Pixie Box คือไว้ถ่าย photo booth สามารถปริ้นเป็นปริ้นมาให้แล้วก็มีสามารถดาวน์โหลดรูปแล้วก็วิดีโอได้ค่ะ
นี่นะคะเราก็ต่อแถวกันรอถ้าถามว่าหน้าผมเราก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ก็ถ่ายไว้ก่อน เจอกันค่ะ
พี่เจมส์เบบี้จอริสตา
พี่เข้าไปถ่ายเล่นข้างในพี่ไม่ได้แทรกคิวนะ อย่าไปลงทวิตเตอร์
ลงแล้วค่ะ
พี่ไปถ่ายเล่นๆเดี๋ยวพี่ลงมาแป๊บนึง
ลงแล้วค่ะ
ลงไปแล้ว โอเค ไม่ได้ออกหมดเลยมูลค่า500 บาท
ฟลอปทอปิก้า
เราเมื่อกี้ชีซูมหน้าเวอร์
เออ โคตรจะฟลอปอ่ะ
เนี่ยเรากำลังรอคิวถ่ายรูปอยู่นะคะ <laughs> คิวเยอะมากแล้วพี่ๆเขามีอะไรนะชุดให้เปลี่ยนแล้วก็มีคนแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ
เปลี่ยนให้ด้วย
อยู่ตรงนู้น
นี่นะคะ พอเราถ่ายรูปเสร็จใช่ไหมคะเขาก็ที่พี่เขาจะให้มาสแกนรับรูปนะคะ แล้วก็สแกนรับเกียรติบัตรรับเกียรติบัตรด้วย
ให้นะมึงเราใส่พับไหม
นะคะ เดี๋ยวเราลองถามพี่เขาดีกว่าว่ารับเกียรติบัตรเนี่ยเป็นเกียรติบัตรอะไร ไปค่ะ พี่คะถ้าสแกนรับเกียรติบัตรอันนี้มันคือเกียรติบัตรเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเกียรติบัตรสำหรับการแบบว่าเข้าร่วมกิจกรรม
อ๋อ เป็นเกียรติบัตรเกี่ยวกับการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะทุกคนงั้นเราก็รอถ่ายรูปเสร็จก่อนแล้วเราออกมาอีกทีหนึ่งแล้วเราก็มาสแกนกันแล้วเราจะแปะเกียรติบัตรให้ดูว่า มันเป็นยังไง
นี่นะคะตอนนี้นะคะเรากำลังมาหมุนวงล้อกันค่ะวงล้อมหาปลัยอ่ะ
รู้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สแกน
สวย
ได้เลย
เราจะได้อะไรนะคะ
เบอร์หนึ่งจะเป็นเกียร์เบอร์สองจะเป็นปากกาส่วนเบอร์สามจะเป็นขนม
อยากได้อะไรมึง
ขนม
อยากได้หมดเลย
เลขสองปากกา
เอาสีอะไรมึง
สี่
หนึ่งสองสาม
ไม่สุ่มสี
สีชมพู
สีชมพูต้องสุ่มสีเหรอ
อ๋อมันมีจุ่ม
สุ่มในสุ่ม
อ๋อสุ่ม อันนี้นะสีชมพู
เออ
แต่ลองแกะดู
เขาจะให้ค่ะ
สีอะไร
เขียว
เอาเลย
มึงเอาเลย เอาเลย
เขียวมันหน้ามึงเลย เฮ้ยมึงกดให้ทุกคนกูอยากได้เกียร์
อ๋อหมุนได้ทุกคนเลย
คนเลยคนเลย
ตำรวจพ่อ
กดก่อนเร็ว
ใครเขย่า
จริงนะ
ได้ขนม
ได้ปากกา
ปากกงปากกา
เอาสีชมพูมึง
อ่ะอีแตมกด
เฮ้ยพี่กดเลยเหรอ ฉันอยากได้เกียร์
อยากได้เกียร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สอง สีชมพ
รีบชิบหายเลยปากูกาสามแท่งละ
มา
แม่เอาสีไหนไปเมื่อกี้
อายุฮะตามึง แค่นี้อยู่อันนี้ไปยี่ว่าอยู่อันนี้ไป สีฟ้าก็เลยได้สีฟ้า อ่ะมึงได้ไหน
ฉันอยากได้สีม่วง
อันหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยหนึ่งไหมหนึ่งไหม
ได้ขนม
หนึ่ง ได้สีสาม
ขนม
ฮาโลได้เยอะกว่า
อ่า
อุ้ยฉันได้สีชมพู
งั้น
สีเขาก็เนี้ยแบ่งคนละเส้นมึง
เนี่ยแบ่งคนละเส้นคนละครึ่งเส้นมาล่ะ ได้สีชมพูนะคะ
เอา ฉันได้สีแดง
อ่ะคนนี้ได้สีเขียวนี่ได้สีชมพูอ่ะเหยียบเท้า
กูอยากได้สีชมพูอ่ะแตม
อันนี้ได้สีอะไรคะ
ฉันอยากได้สีชมพูอ่ะ
สีแดง
น้องได้สีชมพูอ่ะ
ทำไงดีคะ จุ๊บ
โอ้
ขอบคุณค่ะพี่ บ๊ายบาย
แรกค่ะเขาแรกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โอ้โหเราไม่รู้เลยโอ้โห นี่สวยไหมคะ
นี
พี่เขาถ่าย่ให้นะคะ แล้วเขาก็จะให้เราลงไปอัพโหลดรูปข้างล่างอะค่ะรอพี่เขาโหลดแล้วก็มีวิดีโอด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะให้นะคะ มีคลิปที่เขาอัดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะให้ดูค่ะ บ๊ายบาย